สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's GOLF นะฮะแล้วก็ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะฮะ กับบรรยากาศหนาวๆอีกตามเคยนะครับวันนี้ วันนี้พี่อ้อย ทำเป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นโอเลี้ยงหวานน้อยกับ นมสดน้ำผึ้ง
อือหือ นี่นะครับแก้วโอเลี้ยงนะ
เช้านี้รีบนิดนึงนะคะเพราะว่า ลูกค้าเช้า ลูกค้าเช้ามาก โอ้ my god
<laughs> บีบน้ำผึ้งไม่ลง
ดีนะที่ซื้อสำรอง
เหนียวมาก น้ำผึ้งนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้คนเฒ่าคนแก่นี่ กินกับข้าวเหนียวเลยนะพี่อ้อย
ได้
อืมข้าวเหนียวร้อนๆอ่าข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มกินเลยนะครับ
จิ้มเลยทีเดียว
นมสดน้ำผึ้ง
แล้วก็
พี่อ้อยกินข้าวเช้าหรือยัง
ยังค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศ อากาศหนาวๆตอนเช้าๆนะ ร้านพี่อ้อยก็จะเปิดเจ็ดโมงเช้านะครับ แต่เปิดรับออเดอร์ได้หกโมง เช้าเลย เปิดทำแล้วก็เปิดทำจริงๆนั้นเจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับ บางวันพี่อ้อยก็นู่นนะ ทุ่มหนึ่งก็ ก็ ก็ปิดก็มีนะครับ บางทีลูกค้าก็จะเยอะเนาะ พี่อ้อยก็จะเปิดขายถึงทุ่มหนึ่งก็มีนะครับ เก็บตกเรื่อยๆนะ
อันนี้เป็นโอเลี้ยงหวานน้อยนะคะ
โอเลี้ยงนี่ ผมกินได้ไหม คิดว่าพี่อ้อย เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยกินกา
ได้ ได้ได้
ไม่กินกาแฟ
กินเลยกินเลยได้เลย
ว่าจะลองดูอยู่ สักครั้ง
กินได้ คิดว่าได้นะ
<laughs> คนที่กินกาแฟไม่เป็นนี้เวลากินพวกคาเฟอีนเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยๆผิดปกตินะครับ <laughs> เหนื่อยๆดีดๆ
อืมลืมเอาแอลกอฮอล์มาให้ลูกค้า
อ๋อ มีนะเห็นว่าตั้งอยู่นั่นไงบนร้าน
อืม
ลูกค้าก็ใช้ดีนะพี่อ้อย
เดี๋ยวจะได้ไปหยิบแอลกอฮอล์
กดล้างมือดีแอลกอฮอล์ อืมแบบแยก น้ำทั้งสองเลยนะครับ แก้วทรงสูงสูงนี้ยี่สิบสองออนซ์รู้สึกว่าลูกค้าจะชอบเนาะ
ใช่
รู้สึกว่าลูกค้าจะ happy มากขึ้นนะ สังเกตจาก ลูกค้าแบบรับประทานแล้วก็ชมมานะครับ
เจ้าของร้านก็ชอบ ร้านก็ชอบนะคะ
เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าทำของบริการแบบนี้เนาะ คนทำก็ต้องชอบด้วยนะ เหมือนเหมือนเมื่อวานไงพี่อ้อยปั่นชาเขียวชอบ ชอบชาเขียวตัวเอง
มันดีเวลาทำอย่างนั้นสนุก
ปั่นต่อๆกันห้าหกแก้ว
ต่อไปต่อไป
นะฮะ หน้าร้านพี่อ้อยนะครับ ก็มีนมตาหมีแล้วก็นมฮอกไกโดนี่เลย เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่อ้อยก็ เห็นว่าจะมีเมนูใหม่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะ ตอนนี้ พี่อ้อยก็กำลังแบบว่า ชง ผสมสูตรไปเรื่อยก่อนนะฮะ กว่าจะได้แต่ละเมนูนี้พี่อ้อยจะชงอยู่อย่างนั้นแหละ ชงหารสชาติที่อร่อยให้ได้ โกโก้พี่อ้อยก็เช่นกันนะครับ ผมเคยเห็นพี่อ้อยแบบว่า ชงทิ้งชงขว้างไปหลายแก้วนะครับ กว่าจะได้โกโก้หนึ่งแก้วที่พี่อ้อยถูกใจนะครับ
น้ำตาลขึ้นตา
<laughs>
ตาเหล่เลยอะ น้ำตาลขึ้นตาตาเหล่เลยทีเดียว ลองชม
บางทีผมมา มาโดนจังหวะที่พี่อ้อยซ้อมชงสูตรใหม่ ผมก็ได้ชิมไปด้วยนะครับ
ตาเหล่ไปด้วยกันนะ เราจะตาเหล่ไปด้วยกัน
ออกแรงบีบนมข้นหน่อยพี่อ้อย อากาศเย็นแล้วมันแข็งมันเหนียว
ต้องสองมือ ชาเย็นสองแก้วนะคะ มีลูกค้าสั่งไว้แยกน้ำ โอ้แม่ อร่อยเข้มๆเลย ยาวๆไปเลยนะคะ ต้องเร่งมือนะคะ โกโก้เย็นนะ อุ้ย
อ้าวหาช้อนไม่เจอเลยพี่อ้อย
ไม่ใช่ พี่อ้อย ติดน้ำเลอะแก้วไปหมดแล้วโอเค เดี๋ยวต้องทำความสะอาด
เป็นครูมาแล้ววิน
เวลารีบๆเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ก็อีกครูเนี่ย เที่ยวไปแล้วหันไปเดี๋ยวพ่อพาไปหาครูไป
ทำบ้า
ว่ามันบ่อยากไปโรงเรียนบ่
บัวเดี๋ยวก็แม่เถียงกันนะ
จ้ะ
ตลาด จะให้แม่เดี๋ยวว่าหัน
ยายเหี่ยวอะนะ
เออตาเขาเบิ่งว่าหมูเจ้าของยังยัง แต่ถึงว่าหมูเจ้าของว่ายังบ่ขายของอยู่ไหม
อืม
เขาจะปาดขายเขาแล้วแล้วเจ้าของว่าเขาจะเขาจะเพิ่มมีหารถเดียวให้เขาซื้อเลยไหม ว่าหมูเจ้าของยังหลายไหม ไอ้ตรงนี้นะ ลูกผมให้หวานเริ่มเรียกให้ไหนอยู่ เมื่อวานแกแผลกับเพื่อนแกเขาซื้อออกไว้ แล้วเนี่ยแกเขาซื้อไว้แกออกเป็นไร แกที่ ฮะ เออ แล้วก็ไปท่านี้เด้อแหกนี่ แหกด้วยเหรอ โอ้เขาก็ซื้อออกยังไม่ได้ยังเนาะ เอาออกเลือดเอาออกเลือดขึ้นให้เราเราขึ้นมา แต่ยังงานเขาได้ซื้อแล้วยังให้จะซื้ออยู่ จะแบ่งหาร้อยก่อน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวใจ ยังทำหนีซื้อไอ้กุ้งมัน ซื้อยังก่อนกุ้งเกียงก่อน
มันบ่มีกระเป๋าเสียเลย
นะ กินเนี่ย กุ้งเกียงกุ้งมึงเขากินแล้วกุ้งมึงกินโกโก้
เอายัง
โกโก้
เอายังโกโก้เย็นกี่แก้ว
แก้วเดียวหวานหวานหน่อยเด้อ
หนึ่งแก้ว โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอมหลอดก่อน
<laughs> บ่อยให้กินน้ำจ้ะ
นะ มองให้อมปลายหลอดแล้วกับมองมองดูดไง
อืม
อมปลายหลอดแล้วก็เสียบไปคือเอาไงเอาไปคู่มัน โอ้เราส่งดีกินปากออกติดตังเลยเหรอ ยังวันนี้แปลงฟันมอมเนี่ย
นี่นะคะโกโก้เย็น อีกหนึ่งแก้ว ลูกค้าเห็นเราอยากกิน อะไรจ้า
จัก มึงก็ไปกอดคู่มึงแทนพ่อเลย เออโบเห็นซื้อ
มองเห็นยากที่บาทนี่
หมดเลยแต่เดี๋ยวโอ้เรื่องนี้ไหมเว้นอุดหูวันเขานึง คอยบอกเรื่องนี้เขาเดี๋ยว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเป็นคู่แม่ห้องให้แม่คือพ่อแม่พ่อไม่ว่าอย่างไร
ได้ยินว่าจะเอาเมียจะเอาคู่เป็นเมียเราก็ห้องไห้
เออพ่อไว้ว่าเพื่อนเหรอ
ไม่ว่า เพราะว่าหนูห้อง
<laughs>
อยากได้
เป็นหยังคือบ่ให้อั่น
มาพ่อแม่
คือบ่ให้พ่ออั่นเอาเมียเป็นครู
บอเดี๋ยวคู่เป็นเมีย
ฮะ
เอา
เอ้า
<laughs>
อิหยังเอาก็ <laughs> เดี๋ยวก็
ย่านคู่นำไปอยู่น้ำอยู่บ้านบ่
เดี๋ยวพ่อเป็นเมีย
เอา
เดี๋ยวพ่อได้เมียพ่อยันยันบ่ฮักเจ้าของนี่แหม
อ๋อ
เอาพ่อก็สิเอาแม่ให้แหม
บอบ่มีแม่
ให้พ่ออยู่คนเดียวแม่น
<laughs>
บอเลิกกันตั้งนานแล้ว
บ่ จ้า
ฮู้เบิด
โอ้เบิร์ด
เว้าหยังขึ้น
ฮักคู่แต่ว่าบ่อยากได้คู่เป็นแม่
อืม
ให้พ่ออยู่คนเดียว
ก็เลิกกันแล้วนะ
เสร็จแล้วจ้า
จักบาท
สาวห้านี้
มีซ้ำก็กูเลยซื้อ
ลูกค้าคนนี้ hardcore สุดแล้วนะ
<laughs> มาทีไรเมากันกระจายนะ
มาทีไรเนี่ยโอ้ไม่ได้ ไม่ได้หายใจเลยฟังอย่างเดียว ห้าสิบห้าบาทจ้ะ เอ้ยไม่ใช่สิ สามห้า สี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบหกสิบห้า หกสิบห้าขอบคุณค่ะ อันนี้แยกน้ำ เกือบคิดเงินลูกค้าผิดเมื่อกี้ นมสดน้ำผึ้งพี่อ้อยจะไปคิดราคาปกติ
อือหือ
<laughs>
จะไปคิดราคายี่สิบห้าไม่ได้นะครั่บ
ใช ค่ะ นี่นะคะชาเย็นสองแก้ว วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้อากาศกำลังสบาย
อากาศกำลังแบบ หนาวอยู่แต่หนาวไม่มาก
เย็นนิดๆกำลัง
สองสามวันก่อนเนี่ยพี่อ้อยลุยอากาศหนาวเนาะโอ้ถ้าใครได้แบบ ได้ติดตามพี่อ้อยเรื่อยๆนี่เห็นเลยว่าหนาวมากนะครับ
มือแตกระแหงหมดแล้วตอนนี้
หมอก หมอกนี่แบบขึ้นตั้งแต่เช้าเลยพี่อ้อยก็ชงแต่เช้าเลยนะครับ
เอาไว้ทางนี้ดีกว่า
เสร็จแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชื่นชอบร้านพี่อ้อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนนะคะหนาวขนาดไหนก็ยังไม่ลืมกันนะขอบคุณมากมาก
กินแบบหนาวๆเลย
ดีใจนะเวลาหน้าหนาวแล้วลูกมีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่ ดีใจมาก ชาเขียวนะจ๊ะ
เมนูขายดีประจำร้านพี่อ้อยอีกเมนูนะครับ ชาเขียว
เดี๋ยวสองพี่อ้อยต้องเอาอันนี้มาปิด
<laughs> เอากระดาษมาบังไว้
เอ่อยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เพื่อไปคิดตังค์ลูกค้าสักครู่นะครับ
ชาเขียวเย็น มันจะมีแก้วขนาดสิบหกออนซ์นะพี่อ้อยอยากได้มากเลย ตอนนี้เวลาปั่นมันจะแบบ มันมือมากพี่อ้อยคิดว่ามันจะไม่ล้นแบบนี้นะคะ
สีชาเขียวไหมโอ้น่าทานมาก
โอ๊ย
<laughs> ขอบ่นหน่อยนะครับ สีชาเขียวนี่ยั่วจริงๆนะ <laughs> เห็นแล้วอยากซื้อ
ฝั่งนี้ก็สวยเนาะ หันแก้วฝั่งไหนก็ได้ช่วงนี้พี่กอบบอก
<laughs> ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ได้หมดเลย
ช่วงนี้ฝั่งไหนก็ได้
ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ด้านหน้าก็สวย ด้านหลังก็สวยเลยแก้ว Coffee Cha Cafe นะครับ
แล้วนะคะ
ดูสิน่าทานจริงๆนะทุกคนดู <laughs> ทำร้ายใจผมมากเลย หิวชาเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เอาไปส่งแป๊บนึงครับ
ในที่สุด
นั่นไง ชาเขียวมากแล้วนะครับ <laughs> พี่อ้อย พี่อ้อยผสมแบบนี้นี่ ทุกวันเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ก็ถ้าจะหมดไม่พอค่ะก็ผสมเลย
อืม เขาเรียกว่าเป็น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 ใบชาเขียวสับใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็มีผสมไว้บ้างอยู่นะ บางทีก็ผสมแบบ
เออ
ไว้เป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เยอะๆผสมทีละเยอะ
แต่ก็เอามาใส่กระปุกที่ทำขายนี้นิดนึงใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะผสมทีอ่ะมันต้องคุมตั้งแต่หัว
<laughs>
เพราะว่าเราต้องทำการคนคนคนให้มันเข้ากัน
อืม
ก็เลยคุมตั้งแต่หัว
ใส่ชุดเหมือนไปเอารังผึ้งใช่ไหม <laughs> ถ้าว่าคุมแต่หัว อ๋อกว่าจะได้ชาเขียวนี่ก็ พิถีพิถันอยู่เหมือนกันเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ชาเขียวชาเย็น ต้องคุมตั้งแต่หัว จดลงไปเลย
อื
ทั้งแมส
ม
แว่นตา
ทำยากเหมือนกันเนาะ
ยากแล้ว
มาแล้วชาเขียว ต่อกันติดๆเลยนะครับ
นี่ หวานน้อยนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วเท่าไหร่นะสิบหกออนซ์หรือเปล่าถ้าพี่อ้อยจำไม่ผิดมันจะกว้างๆใหญ่ๆนะ พี่อ้อยจะหมุน ให้มันเป็นฟองฟูฟ่องเลย
แก้วนี้ก็ดีพี่อ้อยผมว่า
ใช่ไหม
มันกระทัดรัดดี
แต่ว่ามันชอบหกดูสิ อันนี้ลูกค้าเพิ่มบุกมุกนะคะ นี่ลูกค้าเพิ่มบุกมุกนะคะ ลูกค้าติดใจบุกมุก
ดูใกล้ๆหน่อยนะครับบุกมุก พี่อ้อยบอกว่ากินบุกมุกไอเหมือนอะไรนะทับทิมกรอบใช่ไหม
ใช่
อ่าเออ เข้าใจเปรียบเทียบนะครับ <laughs> เหมือนทับทิมกรอบกรุบกรุบ อร่อยอร่อยนุ่มๆนะครับ
บุกมุกนี่พี่อ้อยตุนไว้จนถึงปีใหม่แล้วนะคะ แต่ไม่รู้จะถึงไหมหรอก ต้องเผื่อเราต้องสั่งของเผื่อ ปีใหม่ด้วยนะคะ
เผื่อแบบคนอยากอยากได้ของพี่อ้อยพี่อ้อยก็จะเอาให้อีกนะครับ
ใช่
ก็จะหาให้อีกสำหรับบุกมุกโอ้ยสีชาเขียวพี่อ้อย โอ้ยยอมยอม <laughs> สวยมากเลยนะครับโอ้แก้วนี้ถ้าลูกค้าได้ทานนี้ ผมว่ามีคิดถึงแก้วที่สองแน่ๆนะครับ
หวานน้อยด้วยนะ
อืม
ค่ะ
น่าทานมากนะครับ
แก้วนี้ยี่สิบห้าบาท ปีหน้าสามสิบนะ
<laughs> ใส่บุกมุกใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามร้านพี่อ้อย coffee cha cafe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ